สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ได้ยินเสียงผมไหมนะ แต่ว่าวันนี้มีการอัปเดตของ GTA Serve 5M นะฮะออนไลน์นะผมก็เลยจะมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูนะว่าเซิร์ฟนี้พัฒนาการมีใหม่แล้วนะครับ โอเค <coughs> แล้วตอนนี้เขาก็มีกิจกรรมแจก VIP 3 วันเลยนะครับ เป็นตัวทดสอบว่า สังคมเกมจะเป็นยังไงนะ
Do you know who my father is?
ถ้าเกิ ดมีใหม่เกิดขึ้นมานะฮะโอเค ตอนนี้ผมทับ MIC อยู่นะฮะ คือทับ MIC เนี่ยจะ
Yeah, so it's on, right?
เอ้ย พูด ทับ MIC เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ยินเสียงคนอื่นนะ แต่ถ้าเกิดคุณพิมพ์ว่า ทับ MIC อย่างนี้นะฮะ
ฮิวไหมแปลก
คนอื่นก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับผม โอเค เข้าเกมมาคุณจะได้รับ คุณต้องอ่านกฎก่อนนะ ก่อนที่คุณจะเปิดไมค์นะครับผม
เฮ้ยเครื่องบินบ้านใครวะ
อะไรเครื่องบิน
อย่าเปิดไมค์ก็ได้ครับ
Feeling a little amped, Joey?
อ๋อ ทุกคน
ฮัลโหลบอกว่าอย่าเปิดไมค์
ผมทับ MIC โอเคครับ ทุกคน คำเตือนนะ อันนี้คำเตือนของผมนะครับ เวลาคุณใส่หู คุณพูด คุณต้องใส่หูฟังด้วยนะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่ใส่หูฟังก็จะเป็นเสียงสะท้อนแบบตะกี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปคุยกับคนอื่นดูนะ ผมไม่รู้นะว่าอัพคลิปไปด้วยแล้ว คุยกับคนอื่นไปด้วยมันจะได้ยินเหมือนผมไหมนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มั่วมากเลย
สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล ตำรวจ ตำรวจ
เป็นคน
จะเทสจะเทสเอ้ยถึงที่มั้ง
Come on, baby.
โอ้ยผมต้องปิดไมค์ก่อนนะทุกคน คือมันเสียงมันอันนี้นะ เสียงมันดังเกินนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำอะไรดีวะ เราพิมพ์แล้วกันวันนี้นะ แต่ว่าใครที่อยากโหลดนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดไปด้านล่างนะฮะทุกคน ใครที่อยากเล่นกับผมนะ ติดต่อได้ทางเบอร์ 022156 นะครับผม ทำอะไรดีวะ
Sorry, a bit fried, dude.
เอ้ยกี่รถใดเนี่ยตกใจหมด เนี่ย JVP 3 วันนะ เนี่ยฮะ คอนเทนต์ อะไรดีวะวันนี้ ทำงานแค่ขี้เกียจแต่ว่าอัปเดตแค่โอ้เดี๋ยวมีระบบเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะทุกคน เดี๋ยวนะมันมีระบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่มขึ้นมาเลยนะ นี่จะพาไปดูครับ
หมอเหมือนกันเหรออ๋อนี่ไง
โอเคเมื่อกี้
มีเงินเขียวกับมีดสั้นนะตอนนี้
หมอผมมาแล้วหมอ หมอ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 
มันเด้งนะทุกคนคือระบบแต่งตัวนี่คืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะ จะถามคนนี้แถวนี้
The John, man.
ซื้อสนับราคาถูกครับ
นายระบบแต่งตัวอยู่ตรงไหนครับระบบแต่งตัวอยู่ตรงไหนครับ
เมื่อกี้พูดไปตั้งหลายรอบไม่ได้เปิดไมค์เอ้ยอย่ารถหมอรถหมอ
นายระบบแต่งตัวอยู่ตรงไหนครับ
ใจเย็นเย็น
อะไรของคุณเนี่ย
หมอรีบเข้าไปโดนปล้น
มันปล้นเถอะ
เย็นครับใจเย็น
ปล้นไปเหรอ
มีท่าน 10 บอครับ
อ่ะผมปล้นเล่นแล้วกัน หาสนับราคาถูกครับ
ระบบแต่งตัวครับ คืออะไรครับ
หมอใส่หมวกขาย
กูโง่
มีแต่บุตร มีแต่ปัด
มีท่าน10 บอ มีท่าน10 บอครับผม
ไม่ขายอันนี้
ระบบแต่งตัวเองคืออะไรครับ ระบบแต่งตัวเองนี่ผมยังไม่รู้นะทุกคนนะคือผมเข้ามาสดๆเลยเว้ยแต่ว่าได้ข่าวมานะ ว่ามีระบบแต่งตัวนะ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยน่าจะคือ น่าจะเป็นอันนี้เลยฮะ เนี่ย คงไม่ใช่ระบบอะไรหรอก นะผม <coughs> โอเค ก็มีอยู่2ระบบนะที่เพิ่มเข้ามาคือระบบใหม่และระบบแต่งตัวนะฮะ แต่สำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ รักบ๊ายบาย